นาทีเจ็ดสิบสามโอ้ว่าผมสามปีเออเท่าแล้วแก่แล้วไม่ก็อย่าเจ้าหันกันนั่นนี่เป็นลม ปีมกันเลยกันแล้ว
ไอ้คำว่าง่วยอย่าไปเถื่อนมึงเชื่อกู คนเราถ้าหมกมุ่นอยู่กับง่วยหมกมุ่นกับเบอร์แล้วเสีย เบอร์อันตาป่าจ้ากลางหรือว่าป่าจ้าที่ถูกต้องก็อย่างง่วย แต่มึงอย่าลืมว่าไอ้คำว่าง่วยนี่มันเป็นศูนย์รวมแห่งความชิบหาย ศูนย์รวมแห่งความชิบหายไปเอา มึงลองสะกดแลหน่อยหอหีบวอแว่นยอยักษ์ห้วยฮ่าฮ่า ถึงหอหีบมึงรู้ไหมมาจากไหน หอหีบมาจากคำว่าหายนะนั่นนั่นนั่นแปลว่าบอกเกิดได้ความชิบหาย วอแว่นวินาศ แหนกระปังเออ ยอยักษ์ยับเยิน ร่วมกันแล้วเนียนแจ๊กแจ๊กเออ แต่ถึงมึงไปเจอเปลือห้วย โอ้จริงนะคำพูดยังเตมายังเป็น ยกตัวอย่างว่าตำรวจมัน ต่อเต่าสระงำรอเรือวอแว่นจอจาน ต่อเต่าไว้เลยต่อเต่าคือการตรวจตรา สระงำอำนาจ วอแว่น วินัย รอเรือรอเรือระเบียบรอเรือก่อนวอแว่นนี่เออ จอจานพิจารณา โอ้ หอนคำพูดยังเตมาเป็นเออ มันตีนนะเต็งตีน คำว่าตีน คำว่าตีน ต่อเตาต่อเตาอะไรต่อเตาเตะ โอ้ แต่ตึงตึงจระอีจระอีตีบ แต่นอนนู่ยืนเลยลูก โอ้เออจริงคำพูดยังเตมาเป็นเออ เออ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 กูได้โลแล้ว จริงนี่กูเพิ่งเข้าใจว่าตดใจอันไหนมิน อะไรก็คำว่าตด กูรู้แล้วว่าใจอันไหนมิน ใช่มึงลองสะกดแล ตอดอตดเออ แล้วมินเปลือแล้วมึงแล่ตอก็ว่ามินนี่ตายอยู่แล้ว จึงบอกดอก็ไปเหล่าไม่มินเปลือกอ๋อเออจริง โอ้ยนุ่มจังออกกูถ้าครูไม่ยีกอกเด็กตอนโยงเรียนจันจ้องป่านนี้รวยแล้ว แต่ซอยเรียนครูยีกอกเรียนแม่กงกันแหละเตง วันนั้นก็ครูสอนและสองออะไรนักเรียนเด็กว่าสง วงอวง กงอคง ยงอยงพอตามมาเตกูดองออะไร กว่าเคยปั๊บ ถ้าใจตอบมันแล้วครูตามมันหลัก กันมันอ้อกำพาไปแล้วป่ะนั้น ครูยันกูเด็กเปรตลามกเหลือเกิน หนังสือก็อ่านไม่ออก เลขก็นับได้แค่หนึ่งถึงสิบนับเลขได้แค่หนึ่งถึงสิบโตขึ้นมาเธอจะทำอะไรกูว่าเป็นกรรมการมวย ใช่แล้วกรรมการมวยก็ว่านับถึงร้อยละคนหนึ่ง นับถึงสิบก็ยิกเผือนลงแล้วก้องตัวเองนับไม่ตึกแล้วนี่ ด่ากูครู หนังสือก็อ่านไม่ออกว่า กูว่าครูก็ไม่ใช่อ่านออกทุกตัว ไหนคำไหนที่ครูอ่านไม่ออก กูว่าต่อเดี๋ยวกูเขียนถ้าครูอ่านออกกูยอมออกจากโรงเรียน แต่ถ้าครูอ่านไม่ออกโรงเรียนนี้กูเอาวัก กูเขียนครูใหญ่พอมาตึงรำเลยกูยิกนะ ซอยพอมาตึงอ่านไม่ออก กูว่าไป แล้วมึงเขียนปลือกูเขียนว่าอ่านไม่ออกก็เลย เลือดเจือโรงเรียนนั้นกู